สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องป้องไป สองเขยเคยละเคยเคยใหญ่มาเนี่ย
พี่น้อง
กินข้าวด้วยพี่น้องเลย
ดีพี่น้องมาแล้วกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ต้มน้ำไม้อาม่าไหมลุง
อืมนี่แหละนี่คือหน่อไม้เหมือนกันแกงหน่อไม้จิ้มหน่อไม้เหมือนกันเหมือนเดิม
เอออืม
ดาดซีนพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้
ดัดสิ้น
ปิ้งซี่โครง
ปิ้งซี่โครงแบบ ของแท้เลย
ของแท้เลยไม่มีเนื้อนะพี่น้องเลย
เออบ่มีเลย
สองเขยจัดไปจ้าวันนี้เนาะ
อ่าสวัสดีครับมาทานข้าวครับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเนาะ แซ่บๆ
บักก้อนบักปากปลาแดกมันกินเรียบร้อยแล้วโอ้มันเลาะอยู่บนมือมันเนี่ย
ข้าวหอมเลย
รีบกินก่อนพี่น้องเดี๋ยวไฟดับ
อ่า แม่นคืนนี้ก็ดับเนาะ
ดาดซีนหมด
ครับเมื่อคืนไฟดับ
มาเหี่ยวจะเศร้าไพ่กระดับ
เอาลงเลย
เอาเนี่ยเห็นไหม
กินแล้วจะขึ้นไปไหว้พระลงมาอาบน้ำตะเวียงตะเวน
นี่ ไก่เนื้อนี่ ไก่เนื้อเลยลุงเลย
เนื้ออะไรเหมือนเดิมเลยมั้ย
เนื้อ
หลายแนวแท้
พี่น้องปองปายหมุดจอมากินนำกันเด้อจ้า
เด้อพี่น้องโอ้แซ่บเด้อแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
ฝนตกทางเปื้อนโอ้ยไปใส่กะยาก
ใส่เห็ดปวกเห็ดไข่
อืม
เปื้อนนะเรียร้อนนะลุงเนาะ ขนาดว่าขี่สลิงเนาะ
ยังไม่ถึงยี่สิบเลยซาเล้งยังไปไม่ได้ยังต้องหยอดหลุมอ่ะ
อืม
เอามาสินดีกว่า
ขาดพักแวนนะมื้อนี้
หมด
อืม สบายดีพี่น้องมาเด้อจ้า
มีแต่คอยไปเนาะ
ครับ
ไปเนาะพี่ก็ได้ไป ไป
ต้มหน่อไม้นะ
ก่อนเด้อ จับก่อนเนาะพยายามมาเก็บน้ำมันปลาซะ
อืม
มันหลายมือเลยเนาะลุงเนาะ อ้าว
มือในที่สี่ลูกหนึ่งขาวนะลุง
อ่า
พรุ่งนี้มีงานวัด บ้านหนองใต้บ้านที่มีสอน
พาเพิ่นมาได้ทั้งคืนบ่ปะ
อืมพระอยู่บ้านไทย เดินตะเขา
พระอาจารย์หรือบ่
ทำบุญตักบาตร
อืม
ก่อน เข้าพรรษาไง
ต้องสาวไหน
เก้าที่สิบเนี่ย
อืม
ก่อนวันเกิดลูกชาย
เนาะ
ยังอีกบ่เฮิงเนาะ
วันเกิดลูกชายวันที่สิบสองโอ้ยมีเงินจัดให้ละ
อืม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยจัดให้ร้านเด้อ
ครบสิบสองปีเต็มบ่
ครับ
ดูสิบสามปี
สิบสามลุง
สิบสอง
อ๋อ
ปีหน้าถึงสิบสาม
ขึ้นมหนึ่งบ่
ใช่มหนึ่งกับสิบสามเต็ม
อืมมหนึ่งสิบสาม
ครับ
อันนี้สิบสองเต็มเนาะ
สิบสองปหก
สิบสี่แล้วมสองบ่
อืม
สิบห้าแล้วมสาม
สิบห้ามสาม
สิบหกมสี่สิบเจ็ด
มห้า
สิบแปดมหก
สิบแปดมหก
จบพอดี
สิบแปดปีบริบูรณ์มหก
ไม่ใช่เด็กชายแล้ว
ใช่
เป็นอะไร
เป็นนาย
นาย
นายฮะอืม
อืมเป็นนายที่เป็นนางอ่ะ
อืมเป็นนาง
ก็นางสาว
คันผู้หญิงนะเป็นนางตลอด
<laughs> นางสาว
ถ้าไม่จดทะเบียนก็เป็นนาง
นางสาว
อายุหกสิบก็เป็นนาง
ไม่นางสาวถ้าจดทะเบียนเป็นนาง
อืม
แม่นบ่
ใช่
คันบ่จดนี่เป็นหยัง
นางสาว
เออคันจดทะเบียนแล้วเป็นอะไรมาเนี่ย
เป็นนาง
นางเฉยๆ
ใช่
เออเอาสาวออก
เอาสาวออกใครมา
เออถ้าไม่จดถ้าไม่จดทะเบียนนะนางสาว
ใช่เป็นนางสาวตลอดยังโสดอยู่
อืม
ยังเป็นผู้หญิง <laughs> วัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาถ้าจดทะเบียนแล้วเป็นนาง
อันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นสระนางค่ะนางสาว
อืม
ถ้าจดแล้ว
เป็นนาง
นางเฉยๆ
ครับผม
เออ
ลดสาวออกเขาไม่ได้เป็นสาวแล้วดิ
โดย
<laughs> ว่าหมอโทรถามว่าแม่จะกลับวันไหนเนี่ยนะ
ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วเนาะ
อืม ต่อกันเลยนะเทนเสร็จกันน้ำ ใช่ป่ะ
น้ำเสร็จก็แม่มัน
ไม่มิถุนาไม่ใช่เหรอ
มันมินี่
ไม่เดือนอะไร
ปัญญา
อ๋อกันยา
มุทนายผ่านมาแล้ว
อ๋อ
นุ่มเขาลุง
อ๋อลืมแล้ว นึกว่าจะมิถุนา
เดือนนี้เดือนเจ็ด
อืม
กรกฎา
สิงหาใกล้น้ำ
อืม สามสิงหาหนึ่งกันยาก็มินนี่
ถ้ามันกรกินข้าวกับอะไรข้าวไหวเลย
อ๋อกินกับแกงหน่อไม้
อืม
เอาปรับมาไหล พูดเก่ง
อืม
ยกเอี้ยงก็ไม่ปาน
นี่แหละเด็กไอคิวสูง มันลื่นนี่แหละ เอา ทำเคราติน
อะไรลุง
สงสัยหมอมันปูม
ฝาหม้อ ฝาหม้อสไลด์
โดยก็ยาก
ฝาหม้อสไลด์ ฝาหม้อสไลด์
มาบวชมาไง
อืม
ไม่ง่าย
อ้าว มาสอนมานี่ป่ะ
โดย
มาแม่ทานข้าว
กิน
เอา
ครับผม
ข้าวแม่
ไม่ง่าย
แม่ไม่ใส่
นี่จังหวะ
เดี๋ยวแม่ไปเจาะเอาตา คุณอยู่ใส่
มันคือรถไปใช้อย่างไร
เจ้าว่าคืนเฮือนบ่จ๊ะ
สงสัยเปล่า
โทรหามึงแหละ
เดี๋ยวที่มันทำจะนอนมาได้ไหมมาสู่พระเจ้าพระเจ้า
แล้วว่าอีเมลจะไปให้พัวอีเมลเหรอ
ฮะ
คือว่าพาพัวอีเมล
ไปกับธนาตะแล
สงสัยขึ้นเฮือนมากินข้าวไม่ได้ไหม
แล้ว ตำถั่ว
เอ้ย
แม่กินแหละ
จำถั่ว
กินแล้ว
มาให้ก็ไหวกว่าลูก
มาตาด้าละครับพอดีเขาพวกกำลังตำถั่ว
เอาละกินกันแล้วจะจะกินเมื่อไหร่ค่ะ
อืม
ข้ามมันจะอยู่กันยังเนาะกินให้มันแล้ว
อืมเจ็ด
กินแล้วขอบ่ท่านได้นอนดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
ครับ
อืม
หายังกบยังเขียด
อืม
ยังเฮ็ดเนาะลุง
อืม มันพอมีไหม
ไปปวดอ๋อ
เอานี่
อืม
เอาฟังได้ ไปปวดมันหมูใหญ่นะดอกหน่อยเนี่ย
คำมันออกมาหมู่เดียวเต็มตา แต่มันยังบ่ทันเห็นแต่เฮา
อืม
นั่นออกคนยังเหมือนตก
มือสองมือมันก็สิออกอยู่ดอก เนาะลุง
ครับ
ละไลก็
จะได้กับก่อนเขาเมื่อได้กินแน่นอนลุงเอ้ย
ได้กิน
ถ้ามันแรงมันออกเลยนะเนี่ย
เพราะมันแดดมันออกแล้ว
ใช่ถ้ามันแดดนะ วันนี้ก็แดดด้วยไม่ครึ่งหนึ่งครึ่งวันนะที่ร้อนนะที่เราไปก่อนที่ฝนตกไหมนะ
โน่
พอแป๊บเดียวก็ขากลับมาดำมืดเลยไหมเนาะ
นึกว่ามันสิตกเนาะ
ครับ
วันนี้
อืม มันผ่าน
คันมืดดำเลยมันบ่ตกดอกคน
อืม
มืดลม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืม มาเมื่อเช้าโอเคเลย
บุเลย
อืม เดินมาจากข้างล่างว่าบาสุนันถามเห็นใช่ฝนตกบ่ใช่เลยลุงนะงั้นต้องรีบเดินเดินจะมามาถึงพอดีมาถึงบ้านฝนตกพอดีเลย แต่มันน่ะซวย
อย่างแรง
อืมฟังเสียงมาโอ้เสียงมาแต่ไกลเลยจ้าแบบมองปลาขาวจุเลย
ใครแต่ว่าพ่อน้ำมันเนาะ
ครับถ้าเราเดิน
พ่อพ่อลุงวะเอาบ่มีแนวใส่แล้วเว้ากัน
อืม
เมื่อเมื่อสั้นแล้วโอ้โห
ถ้าหาอีกวันโน้นแล้วก็อยู่นั่นแหละปันนี้ก็เปียกโชคแล้วเนี่ย
ต้องใช้อยู่เพียงประดำอีก
ที่เหลือล้างหม้อไว้เลยข้าวนะคะ ก้อนนี้
ถ้าหมดมึงล้างตลอดเลย เป็นนั่นหรอก
แบบที่อย่าดื้อ
ลงลง
อย่างลง สีนงัวยังคือขาวคือสีหมูวะ
อืม
ขาวหรือเปล่าเนาะ
งัวยังวะ
อืม
แต่เก่ามันสีสีดำๆอันนี้สีขาวเลย
อืม โอเค เนื้อ
ว่ามันอ่อนหรือว่ามันนั้น
งัวน้องอ่ะวะ
ไม่รู้
งัวหน่อยเกิน
อืม
อีแม่
อืม
ติดอยู่
ยังอ๋อ
เมื่อบ้านจ้ะ
โอ้แกงหน่อไม้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อืม
อุ่นหรือฮ้อนเอาบ่ได้ดาดแต่ปาก
อืมอืมมาแซ่บเนาะ
จนปากสิโพง
กินไปกินมาลืมใส่กะปิเลยอ่ะเดี๋ยวมากิน
วันไหนได้แม่คิดไปเมื่อไรเมื่อบ้าน
มากินอีก ฮะอืมกินแล้ว
อิ่มแล้วบ่ลุง
ครับ นี่มันค่อยได้ไม่รู้เป็นไร
อะไรลูก
กินแล้ว
กินข้าวไม่ค่อยได้
อืม
มันสิได้จังไงขนมกับ กินทั้งวัน พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายด
สบายีดี
เคยเคยใหญ่ว่ากินข้าวไม่ค่อยได้ขนมวันละโหล